ปลาเขาครับผมอุ้ย ปูใหญ่ครับผม งั้นบ่ โอ้โหพี่น้องเบิ่งนะพี่น้องโอ้ ครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันหยุดครับผมมื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมา ยามรอบคือเก่าครับผมก็หลังจากที่ฝนบ่ตกมาโดนแล้วพี่น้องบ่าวเบลก็บ่ได้มาถ่ายโดนครับผมถึงบ่ว่างยากการยากงานผมช่วงนี้ครับผมเนาะ ก็ ปลากะเขาแน่บ่เขาแน่ครับผมกลับมาเบิ่งซุเช้าอยู่ล่ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ออกมาสวยจังหน่อยครับผมหลังจากบ่ได้มาเบิ่งสองมื้อครับผมมาเบิ่งมาลุ้นว่ามื้อนี้เฮาสิมานบ่ ว่าฝนบ่ตกแบบนี้น้ำลดลงหลายพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นพยานมาครับผมว่าสิได้จักโตกันครับผมพี่น้องไปติดตามกันเลยครับผมโอเคพี่น้องเราก็จะพาทุกคนไปลุ้นไปยามครับผมว่ารอบเฮานี่สิถือบ่พี่น้องเบิ่ง โอ้ยน้ำลดลงไปหลายผมที่แหลกใส่อยู่พี่ ใส่สิพี่น้องนี่ขยับลงมาพี่น้องหาน้ำครับผมแต่ผมว่าสิมีปลาเขาบ่ได้ครับ มาผู้ใดมายกรอบข่อยนี่ปลามันเข้าเฮ็ดจังได นี่ก็บ่ได้ยกนะผม เบิ่งกันนะ ง่ายลงมาเดาๆครับผม มีปลาเขาบ่ บ่มีครับผม ใส่ไว้ปูไว้ให้เขาจับมาเบิ่ง เปิดเบิ่ง ค้างไว้ น้ำลดลงหลายบ่ได้มาขุดรอบไหมพี่น้อง พี่ แห่งคอลอยพี่น้อง <laughs> มาถึงบ่ได้มาขุดฝนก็บ่ตกครับผม นี่ก็โอ้ ยิงเขาบ่ละ บ่มีแล้วพี่น้องแห่งคอลอย เป็นเบื้องหลังข้างหน้าครับผม มีอะไรเข้าไหม รอบของเรา โอ้ยแห่งโคลอ เหมือนกันนะ มีหยังบ่ มันก็บ่มีหยังครับผม เอา โอ้ไว้ น้ำลดลงหลายเติบ มาดูนี่ ใส่มานี่สี่หาหลังครับผมมันเข่าดีช่วงมันไอ้ฝนตกๆครับผม นี่ฝนบ่ตกกับบ่เข่าแล้วพี่น้อง แห้งลงเบิดเบิ่งหลังนี้เบิ่งยังเข่าบ่นี่ มันก็คือมีหอยสากปลาตาย ปลาเขาอยู่ ปลานิดหน่อย ปลาคอบ่ทันเขาเป็นตะเข้าเป็นตะเขาครับผมน้ำลดๆจังซี่ บ่เขาพี่น้องใส่มานี่สี่หาหลัง เดี๋ยวสิพาไปลุ้นฟังพูดผลสองสามหลังพี่น้องว่าสิเขาบ่เดี๋ยวติดตามกันครับผม พี่น้องมาลุ้นหลังต่อมาครับผม อยู่ภูมิใหม่จังซี่ นี่ก็รอบของผู้เฒ่าครับผมเขาเจ้าใส่ไว้ทางผู้ผุนเดี๋ยวเบิ่งรอบบ้าเบลนี่ก็บ่เขามาโดนเติบพี่น้องน้ำลด เดี๋ยวมาเบิ่งมีปลายังเขาบ่ บางครั้งก็เห็นขึ้นอยู่พุ่นได้ปลาพุ่นปลาหม้องนี้มันค่อยโล่งครับแต่ว่ามันบ่ค่อยเข้าแหม เขาดีเป็นฟังพุ่นเด้อพี่น้องฟังน้ำตื้นๆฟังนี่น้ำมันเลยครับผมเนาะเพราะถ้าผมเป็นปลาครับผมน้ำมันร้อนมันจะขึ้นไปทางพุ่นละพุ่น แนวชายปลาพุ่นนะพุ่นเขาดีเดี๋ยวสิเบิ่งว่าสิเข้าบ่บ่ได้เบิ่งสองมือแล้วผมเดี๋ยวเบิ่งหลังนี้ครับผม มีปลายังเข้าบ่ล่ะ ของผู้เฒ่าเรา ใส่ไว้ พระเจ้า มาเบิ่งไปบุญ <laughs> เอาเดี๋ยวเบิ่งของบาบิว ยิงเข่าไปเลยพี่น้องเอายกเบิ่งครับผม ก็ไปยกโดนเติบเพื่อกันเลยครับผมนี่ นี่แต่มา ย่างมาแล้วย่างกลับ นี่ปางเขาวะ โอ้ยพี่น้อง ว่าแล้วเนี่ยมาเห็นหลังเป็นตุงๆครับผม ปลาเขาครับผม มันลดมองนี้มันเขาดี ปลาเขาครับผมอุ้ย ปูไงครับผม เอาบ่ดิ้นบ่ดิ้นบ่ดิ้นกล่องไหม มา มาแล้วพี่น้อง โตงามครับผม โอ้โหมันโดดแล้วมันโดดแล้วมันโดดแล้วพี่น้อง มาหันมาโดดสงสัยหนาสีกำลังเข่าครับผมนี่ หนาแล้วผมตัวแรกโตงามครับผม โอ้โหใส่ได้เลยตัวนี้หนาสีประมาณ8 โลดีครับผมพี่น้องตัวแรกแต้มแรกของเขาครับเช้านี้ครับผมไปเดี๋ยวพี่น้องเอาใส่ถุงน้ำกันครับผม โอเคพี่น้องนี่ก็เป็นปลาตัวแรกของเขาครับผมละเช้านี้ น้องสงสัยน่าจะพึ่งเขาครับผมเนาะ มาใหม่ๆแล้วพี่น้อง เขากลับมาปลานิดหน่อยตัวนึง บ่อนี่ก็เป็นปลานิดหน่อยรุ่นนี้ผมหลายเอาปล่อย สิ่งที่เขาต้องการก็คือ ไอช่อนครับผม ว่ามันบ่มีปลาเขา โอ้ รุ่นนี้ก็พอดีแล้วพี่น้อง ต้มเผา ขี่มาแล้วครับผมน้ำ หมองนี้น้ำมันขึ้นพี่น้องบ่ค่อยเข่ามุมนี้น้ำมันเลิก นี่น้ำมันตื้นลงไปแล้วมันเข่าดีฟัง โอเคครับผม ตัวแรก น่าจะได้อยู่ประมาณ โลละผมประมาณโลหนึ่งโลสองแหละได้อยู่ตัวนี้ ตัวงามครับผมอ่ะพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามหลังต่อไปครับผมว่า จะได้ตื้มกันอีกบ่อย่าพลาดเบื้องฟังผุนครับผม
นี่เลยต้องคัดปลานิลหน่อยละ
อ๋อได้ปลาใหญ่ไหมครับ
ไม่ได้เนาะ
ครับโอเคพี่น้อง
ปลากลาง
เขาก็มาถึงพรมฟังนี่ครับผมที่ผมว่านี่ ปลากกกันสิกันเนาะเฮ็ดรอบใบนี่มันจะเข่าดีครับผม หมดนี้ก็เข่าดีอยู่พี่น้องแต่ว่าน้ำมันลดไหม มันก็เลยบ่เข่าครับผมพูดนะ ห้อยน้ำเก่าไปนี่พี่นี่ฝนบ่ตกครับผม ฝนตกมันถือดีอยู่เพิ่นหลังนี่ เดี๋ยวซองเบิ่งก่อนถึงผมบ่ได้ยกหลายมือคือกันแล้วผมสิคือหลังบางหันล่ะ ซองเบิ่งก่อน ยกเบิ่งจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ หามีแนวเขา แต่ว่ามันบ่ตึงนะ บ่ยากเลยปลาเขาแนมเห็นนี่ นี่ บ่เขาครับผม เหมาะอยู่พุ่มจังซี่ น้ำลดเพิ่นเลยบ่เขาปานใด ปลา โอเคครับผม บ่เขาเดี๋ยวเฮาเบิ่งหลังทางหน้าเฮา ใส่ไว้นี่ พุ่มต่อไปจังซี่ผม หาเลาะเบิ่งน้ำลงๆสิมันสิเข้าดีครับผมน้ำพุ่มน้ำหยัง เอาเดี๋ยวมาเบิ่งหลังนี้กันครับผม เข้าบ่ใส่ไว้นี่หลังนี้ก็เข้าดีครับผม ว่ามื้อนี้สิเข้าบ่เฮ้ยพี่น้อง ผมเห็นเอียงเปียกๆครับผมสิให้เบิ่งนี่ครับ ลอก แป๊บนึงนะครับผมมือ หญ้าเป็นแตกๆออกพี่น้อง เห็นบ่เป็นเบื้องๆนี่ผมพางไว้นี่ รอบผมคือจะมีห้อยดันไป เหมือนมีปลาเขาครับผมพี่น้อง หลังมีปลาเขาด้วยครับผมเนี่ย ห้อยหญ้าแตกออกไปแล้วผมพางไว้นี่โล่งๆนี่ แต่บ่หัวตัวใหญ่ตัวน้อยพี่น้อง เดี๋ยวออกกันมีรุ่นกันครับผม หญ้าแตกๆเปียกๆดันๆออกไปครับผมพี่น้อง ปึ๊บ ลอบโป่งๆครับผม ลอบโป่งๆพี่น้อง กดลอบผมใส่พี่เด้อพี่น้อง ปลาเขาดันไปพุ่น นี่ครับผมห้อยปลาเขาดันไปนี่ รอบกดลอบที่พี่ ดันไปพุ่นห้อยตุงขึ้นนี่ผมปลาเขานี่ ลักษณะนี่ น้ำเปียกเบิดนี่ ห้อยกระทุงออก เอา เดี๋ยวเบิ่งกันครับผม ตัวใหญ่ตัวน้อยหลังนี่ ชึบ นั่นบ่ ชึบโอ้โหพี่น้อง โอ้ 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 ใหญ่ครับผม มาแล้ว ไม่ค่อยดิ้นปานใด อาจจะเข้ามือใดนี่คือโอ้กัดแล้วมันกัดแล้ว มันกัดด่างแล้ว โอเคครับผม บ่ดินบ่ดินปลามันนี่มายามสวยบ่คือดินยามเช้า เอา ขึ้นมาเราค่อยดินครับผม อุ้ยขาดเลยแม่ ขาดด่างขาดเลยผมบ่มีน้ำปลาเลยบัดนี้ นี่สิหาแนวมายาครับผมเดี๋ยวเอาใส่ถุงกันครับผมตัวที่สองเขาเนาะ โอเคพี่น้อง ตัวที่สองครับผม เป็นปลาผูแล้วผมยาวๆ กัดด่างขาดเลยมันหมุนบางหันนี่ เจองานหลุดเข้าไปอ่ะ นี่ก็น่าจะอยู่ประมาณ โล 5เลยครับผม ประมาณนี้โล4โล5ตัวผู้มาอ้วนคือปลาแม่ มา ขี่แล้ว ความใหญ่ของมันนะ เอาละผมพี่น้อง ตัวที่สอง เมื่อวานก็บ่ได้มาเบิ่งครับผม สองมือ รู้เรื่องเลยพี่น้อง มันบ่เข้าแล้วผมเลยบ่มา <laughs> โอเคครับผมตัวที่สองพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามอีกครับผมรอบเฮาก็สิอยู่เนี่ยทัดกันไปฟังผู้ผุนพี่น้องไปเบิ่งว่าสิเข้าอีกบ่พุ่มนั่นพุ่มนั่นก็ เหมาะดีกันผมพี่น้องผมมองว่าการเลือกใส่รอบนี่มึงผู้ไม่สำคัญครับผมมีงาใหม่ปกลงไปในน้ำน่ะ ใส่น่ะเขาจังไดก็เขาพี่น้องเฮ็ดพุ่มดีๆครับผมโอเคเดี๋ยวครับลุ้นกันครับผม ครับผมพี่น้อง เฮาก็ได้มา สองตัวแล้ว เดี๋ยวเขามาเบิ้งหลังทั้งนี้ครับผม ที่ผมบอกว่าเนี่ยให้เบิ้งพุ่มไม้ลงไปในน้ำทีครับผม คือจังหลังนี่ที่ผมใส่นี่ ถ้ามีพุ่มลงพุ่มกลมๆติดน้ำสิพี่น้องเนาะ กะว่ากลมไปเจียดๆน้ำซะนะผมปลาสิเข้าดี เดี๋ยวเขาลงไปยามกันครับผม ว่าสิเข้าบ่ บ้าเบียวโม่เอาปลามาใส่บ่แม่นเด้อครับเนาะ ปลามันมักจังซี่ครับผม ทางนอกมันโล่งผม ปลานี่เขามาหลบหุ่มจังซี่พี่น้องต่ำๆกลม เจียดๆน้ำไปจังซี่พี่น้องนี่เห็นบ่ ปลาเสียผมนี่ก็เป็นการแนะนำหรือว่าเทคนิคน้อยนึงครับผมเนาะ เดี๋ยวเบื้องหลังนี้ครับผม แต่ว่า ลอบผมดันไปแล้วพี่น้อง เนี่ยเบื้องก้นลอบผมครับผม แม่นบ่ คือมีเศษน้ำติดครับผม ดากลอบผมอยู่พี่ไหมพี่น้อง อยู่พี่นะมันดันไปพี่ครับผมปลาเขาบ่วะ แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ครับพี่น้อง จึงมี เปียกๆครับผมมีน้ำกระจายนะผมเนาะ มีเศษน้ำกระจายครับผมนะเดี๋ยวเขาเบื้องหลังนี่ครับผมผมว่ามีรุ่นครับผมพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงครับผม ครับผมโอเคพี่น้อง เดี๋ยวเขามาเบื้องหลังนี่ครับผม เดี๋ยวผมขอเอาไม้ออกก่อน ไม้ที่ผมโพกไว้เนาะ ไว้ว่ามันสิเข่าบ่ มันแม่นปลาเข่าบ่ล่ะ แต่ว่ามันมีเศษน้ำเปียกๆไหมครับ มีน้ำเปียกๆไหมพี่น้อง โอ้พี่น้อง เขาอีหลีครับผมโอ้ ปลาเขาอีหลีครับผม ตัวนึงพี่น้อง โอ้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  ปลาเขาครับผม ตัวใหญ่เลยพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งใกล้ๆครับผม เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเอาไม้ออกนะครับผมเนาะแป๊บนึงนะครับ มาพี่น้อง ปลาเขาครับผม ว่าอยู่ผม สังเกตเบิ้งมันเป็นเปียกๆเนาะผมเนาะ เห็นพี่น้องเห็นโตนบ่เห็นเงาบ่ครับผมเนาะเนี่ยพี่น้องเศษน้ำมันกระเด็นครับผมนี่ได้ก้นลอบผมใส่พี่มองปลายนี่ผมครับไม่เขาตำไปพุ่นนะ ดันไปพุ่นพี่น้อง บ่ได้มาเบิ่งหมู่บ้านครับผมเนาะ เบิ่งนะพี่น้องโอ้ พี่น้อง ป๊อดโอ้ ใหญ่แล้วผม ไม่สองโลพี่น้อง โอ้ ป๊อด โอ้ มาขึ้นฟังพี่น้อง ป๊อด โอ้ บอกเลยว่าใหญ่พี่น้องตัวนี้ โอ้ น่าจะอยู่ประมาณ2ครับผม โอ้โอ้โอ้ได้การพี่น้องนี่ครับผม มองนี่เขาดีครับผมเนาะมีแต่ตัวใหญ่นะพี่น้อง เนี่ยงาใหม่เก็บน้ำครับผม นี่แหละพี่น้องผลงานที่ได้ โอ้2ในแท้ผมพี่น้องโอเคครับผม เดี๋ยว ออกใส่ถุงกันครับ โอเคครับผมพี่น้อง ตัวที่3เฮาครับผมเนาะน่าจะ2 โลได้พี่น้อง บ่าวเบลได้เอาขวดน้ำมาเทียบให้เบิ่งครับผมเนาะไปย่างเก็บมากันพี่น้องเห็นมันอยู่แถวๆนี้พอดี เดี๋ยวสิแทกเบิ่งว่าปลาตัวกับขวดน้ำอ่ะ อันใดมันสิซ้ำกันอันใดที่ใหญ่กว่ากันครับผมเนาะ ตัวที่3พี่น้องหมานครับผมมื้อนี้ โอ้จัดใหญ่อีกแล้วพี่น้อง โอ้ ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่ โอ้ เข้าเมื่อวานนี่มั้ง บ่แม่นหรอกครับน่าจะเข้าเมื่อคืนเข้าเมื่อวานนี่คันลักษณะนี่มันจะเข้า2ตัวครับผม มันเข้าแต่เมื่อวานนะปลาน่าจะเข้าพวก มื้อเช้านะครับผม เมื่อคืนนี่แหละ โอ้ตัวนี้ครับผมพี่น้องกลับยากรอบมันแคบ ปากงาอ่อน ฮะ แบบหนึ่งนะครับผม มาแล้วพี่น้อง ตัวนี้น่าจะ บอลลุด2ครับผมเนาะ พี่น้อง นี่ โอ้มันออกมายามสวยๆครับผม9 โมงกว่าแล้วพี่น้องเดี๋ยว10 โมงครับผม นี่ ตัวใหญ่น่าจะ2เลยครับผม เดี๋ยวผมจะเอาขวดลิตรน้ำ แทกเบิ่งได้ครับว่า สีซ้ำใดเบิ่งปลากับขวดลิตรพี่น้อง โอเคครับผม มากันเลย ปลากับขวดลิตรเท่ากับผมเนาะ นี่พี่น้อง ปลาตัวที่3นะครับผม นี่ขวดสิงขวดลิตรเท่า พี่น้องความใหญ่ครับผมกับความยาว ตัวนี้ผมว่า2 โลแล้วครับผมเนาะตัวที่3เข้ามานี่จัดใหญ่แล้วพี่น้องโอเคครับผมเดี๋ยวใส่ถุงกันเดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งผมพี่น้อง ใส่ไว้ฝั่งพุ่นละผม หัวมุมเลยเดี๋ยวเบิ่งว่าสิเข่าบ่หลังไก่สิเบิดแล้วครับผมรอบเขาก็ได้ พี่น้องเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับผมก็สิเป็นหลังสุดท้ายของเราครับผมเนาะ ว่าสิมีปลาเขาไว้เลยพี่น้องหลังนี้ก็ได้เนี่ยผมกำเห็ดไว้ก็เขาดีครับผม กำนี่ แต่ว่าน้ำลงสิกับบ่มั่นใจแล้วผมพี่น้องว่าสิมีปลาเขาบ่แต่ว่าขันฝนตกๆนี่ขันเฮ็ดกำมันสิพี่น้อง ที่ผมบอกเลยว่ามีงาใหม่นี่มันเคยเป็นงาใหม่มันล้มลงน้ำงาใหม่ทั้งล่างหลายเป็นเหาะปลาพี่น้องเฮ็ดกำสิผมบ่มีพลาด นะฝนตกมานี่โอ้เขาดีผมมุมนี่ โอเคเดี๋ยวเบิ้งหลังนี้ครับผมมียังเข่าบ่ เดี๋ยวเบิ้งก่อนผมพี่น้องมีร่องรอยการต่อสู้บ่ แต่ว่าก็ถึงบ่ได้ยกโดนแล้วผมก็สิลองยกเบิ้งอยู่ดอก ว่ามีปลาเขาบ่แต่ว่าคือบ่มีห้อย เปียกเปียกเปียกหยังพี่น้องบ่มีห้อยดันดอกเดี๋ยวสิยกเบิ้งครับผมว่า เพื่อมีปลานงปลาน้อยเข้า สิได้เฮ็ดใหม่ครับผมหลังสุดท้ายเฮาเนาะ ก็ลุ้นยามไปซั่นล่ะพี่น้องสิมีเข้าบ่แต่ว่า ลอบก็เป็นตุงๆว่ะพี่น้อง ลอบเป็นโป่งๆขึ้นไหม ซื้อนี่ผม แต่ว่ามันคือบ่เปียกมื้อวานนี่ผมบ่ได้มาเบิ่งครับผมบ่ได้เปิดเบิ่งว่ามันเข้ามื้อวานบ่ นะน่าจะมีปลาเข้าพี่น้อง หรือมันอาจจะเกาะใหม่ก็บ่จักนะเดี๋ยวลุ้นกันครับผม แม่นบ่ล่ะแต่ว่าลอบเป็นโป่งๆเลยพี่น้อง โป่งเองธรรมชาติคือว่ามัน เป็นอีหยังจังซั่นครับผม แม่นบ่ล่ะว่าปลาเข้าก็ได้ โอเคครับผมหรือว่ามีคนมาหลอยยกลอบผมเป็นเอียงๆไหม มันหมุนคือห้อยคนมายกแต่งขึ้นได้บุนี่ แม่นบ่ แม่น คนมายกพี่น้อง <laughs> ว่ามันปลาเขา ว่าแล้วผมลอบเฮาบ่ถึงระดับปกติผมสิใส่ยุงสีนะนี่มันเอียงยุงสีแสดงว่ามีคนมายกผมพี่น้อง โอเคครับผม เดี๋ยวก็สิได้เฮ็ดใหม่ นี่ ห้อยขยะเหนียวเขา บ่เขาครับผมหลังสุดท้ายเฮาพี่น้อง ก็ได้มา3ตัวแล้วผมปลาเฮาเช้านี้ จะเฮ็ดลอบใหม่ เดี๋ยวไปสู่ผลงานที่บ้านพี่น้องมาปลา3ตัวนี่มันสิ หนักจากกิโลครับผมเนาะเดี๋ยวรอติดตามกันครับผม โอเคพี่น้องตอนนี้เฮากลับมา ถึงที่หมายที่บ้านเฮาเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเฮาสิมาสั่งปลากันว่า3ตัวนี้จะได้กี่โล เดี๋ยวมาเบิ่งว่าปลา แต่ละตัวนี่เขาจะหนักจากกิโลครับผม โอเคพี่น้อง ปลา3ตัว เป็นคนเดียววัดจังครับมีตัวหนึ่งน่าจะ2 กิโลมั้ง นี่ สวยแล้วผมมายามปลา โอเค เอาตัวแรกก่อน ตัวใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ครับผม จากกิโลพี่น้อง
2 โลกว่า
บอกแล้วว่าบ่หลุด2 โลครับผมตัวนี้2 โล2 โล 1กับ2 โล 2อ่ะ2โอ้โห ตัวใหญ่ครับผม โอเคครับผมตัวแรกเขา2 โล 2 โล 1 ขีด ต่อไปตัวที่2แดงเบิดป่าว่าได้ไปเบิ่ง2 มือ ตัวนี้2 โล 5กับ2 โล 6ครับผมตัวที่2เขา
เฮ้ยโลกว่า
โลกว่าใส่นี่เลยนี่
ก็โลยังไม่ถึงเลขสองเลย
เกือบ2 โล 5 2 โล 4ครับผม
มันยังไม่ถึงเลขสองไม่ใช่เหรอ
ตัวที่3 มาแล้วตัวนี้มัน4 โลหนึ่งพอดีโลหนึ่งโล โลหนึ่งโลสองประมาณโลพอดีครับผมโลเกือบโล2 ขีด3ตัวมานี่ โอเคแล้วผมพี่น้องปลา3ตัวได้กี่โลวะนี่ ลืมละ2ตัว3 โล4 โล4 โลเท่าไหร่4 โล 6 4 โล 7อ่ะ4 โล 7ครับผมปลา3ตัวพี่น้อง บอกได้คำเดียวว่าจ๋าขนาดครับผมโอ้แดดจนแห้งมาแล้วพี่น้องแดดฮ้อนครับผมเดี๋ยวปลาใส่ถุงครับผมสำหรับวันนี้บ่าวเบลลูกอีสานขอลาไปก่อนครับผมมันๆคือเก่าแล้วพี่น้อง